สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมมาพูดเรื่องกลูต้าไทโอนนะฮะ ก็เกริ่นนำกันก่อนนะฮะเขาบอกว่าผู้ที่แข็งแรงและมีอายุยืนยาวนะฮะจะสามารถตรวจพบ สารกลูต้าไทโอนในปริมาณที่สูงนะฮะเมื่อเจาะเลือดออกมา ค้นพบหรือไม่ก็ตรวจเซลล์ดูนะฮะ ตรงกันข้ามนะฮะกับผู้ป่วยผู้ที่สุขภาพไม่ดีนะฮะจะพบว่าปริมาณกลูต้าไทโอนจะต่ำมากนะฮะ เรามาทำความรู้จักกับไอสารตัวนี้กันฮะว่ามัน ทำอย่างไรนะฮะ ให้ร่างกายมีกลูต้าไทโอนมากๆนะฮะ เพื่อให้สุขภาพแข็งแรงนะฮะนอกจากจะช่วยชะลอวัยแล้วยังช่วยอายุยืนอีกด้วยนะฮะ เราก็พูดกันอยู่ใน5หัวข้อนะฮะ ข้อที่1นะฮะกลูต้าไทโอนคืออะไรนะฮะข้อที่2คืออะไรหน้าที่ที่สำคัญของกลูต้าไทโอนนะฮะข้อที่3คือกลูต้าไทโอนกับการเจ็บป่วยนะฮะ ข้อที่4คือปัจจัยที่ทำให้เกิดอนุมูลอิสระเราจะมาพูดถึงอนุมูลอิสระทำไมเราต้องพูดถึงด้วยนะฮะ ข้อที่5คือเกิดอะไรขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นนะฮะ ข้อที่1มาดูหัวข้อที่1กันก่อนเลยนะฮะ สารกลูตาไทโอนคืออะไรนะฮะเป็นโปรตีนนะฮะนำมาโปรตีนก็เหมือนเนื้อหนังมังสาเรานะฮะถ้าเปรียบเทียบ ประกอบด้วยหน่วยย่อยที่สุดของโปรตีนเรารู้กันอยู่ก็คือกรดอะมิโนนะฮะอันนี้มันจะมีกรดอะมิโน3ตัวนะฮะเหมือนเก้าอี้3ขา มาประกอบกันตั้งแต่ซิสตีนไกลซีนและกลูตาเมต กลายเป็นกลูตาไทโอนนะฮะ เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายสามารถผลิตกลูตาไทโอนได้เองนะฮะย้ำว่าได้เองและผลิตมากที่สุด ที่ตับปอดไตม้ามตับอ่อนและเลนแก้วตา นะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดทีหลังว่าทำไมมันถึงผลิตที่นี่มากนะฮะ สารมหัศจรรย์นี้เป็นกุญแจสำคัญในการช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงนะฮะ ข้อที่2นะเรามาดูว่าหน้าที่ของกลูตาไทโอนคืออะไรนะฮะมี4ประการนะฮะ ข้อที่1สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายภูมิคุ้มกันก็ดูอยู่นะเหมือนทหาร คอยกำจัดศัตรูนะฮะโดย ไปกระตุ้นนะฮะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างเม็ดเลือดขาวอ๋อมันเหมือนเป็นหัวหน้าอีกทีนะฮะกระตุ้นให้ร่างกายสร้าง เหมือนเป็นผู้คุมอ่ะผู้คุมก็เอาไว้ต่อสู้สร้างเม็ดเลือดขาวเพื่อต่อสู้กับเชื้อโรคนะฮะทั้งไวรัสแบคทีเรียและสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายรวมทั้งเซลล์มะเร็งด้วยนะฮะ ข้อที่2คือหน้าที่ข้อที่2นะฮะทำหน้าที่กำจัดสารพิษที่ผ่านเข้ามาในร่างกายนะฮะ โดยตัวกลูตาไทโอนเนี่ยจะไปจับกับสารพิษที่ไม่ละลายน้ำนะฮะเปลี่ยนให้เป็นสารพิษที่ละลายน้ำนะฮะ แล้วก็กำจัดออกทางไตทางลำไส้ นะฮะ เนี่ยเหตุผลที่ทำไมถึงตับไตอะไรถึงพวกนี้ถึงมีกลูตาไทโอนมากนะฮะดังนั้นนะฮะตับและไตจึงเป็นอวัยวะที่สำคัญนะฮะที่มี ของเสียและสารพิษสะสมมากที่สุดจึงพบกลูตาไทโอนผลิตออกมามากที่สุดเพื่อทำหน้าที่กำจัดของเสียนั่นเองนะฮะเพื่อไปจับ ของเหมือนแบบ พวกไขมันเนาะมันไม่มีขั้วแสดงว่ากลูตาไทโอนอาจจะเป็นสารที่มีขั้วนะก็ไปจับ ให้เป็นละลายน้ำออกมานะฮะ ในทำนองเดียวกันนะฮะที่ปอดก็พบกลูตาไทโอนสูงเพื่อกำจัดฝุ่นละอองสารพิษที่ เราสูดเข้าไปนะฮะทั้งวันนะเราหายใจตลอดเวลา หน้าที่ที่3คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์แรงที่สุดเลยนะฮะแรงที่สุดเลยนะเนี่ยผมนึกว่าวิตามินซีก็แรงนะอันนี้ก็แรงกว่านะฮะผลิตขึ้นเองโดยทุกเซลล์ในร่างกายเลยนะที่เรามองเห็นเนี่ย ทุกเซลล์ในร่างกายนะฮะโดยธรรมชาติมีฤทธิ์ต้านการอักเสบอยู่แล้วปกป้องเซลล์ให้แข็งแรงนะฮะช่วยการไหลเวียนของระบบเลือดนะฮะรักษาหัวใจและปอดของเรานะช่วยชะลออายุของทุกเซลล์และชะลอความเสื่อมโทรมของร่างกาย ของทุกอวัยวะในร่างกายนะฮะข้อที่ 4 ช่วยกระตุ้นการสร้างและซ่อมแซมเซลล์และ DNA ที่สึกหรอนะฮะอันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญนะฮะขนาด DNA ยังเสื่อมสลายนะครับเหมือนหลักการพุทธเจ้าเลยนะ อนิจจังทุกขังอนัตตาทุกเซลล์นะฮะมันก็ต้องมีการพังทลายลงไปแล้วอันนี้คือช่วยคงไว้นะฮะคือสร้างใหม่นะฮะ ขนาด DNA ก็อาจมีการสึกหรอนะฮะ นับเป็นกุญแจสำคัญในการสังเคราะห์โปรตีนและไขมันกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ต่างๆนะฮะ นะซ่อมแซม DNA ไง DNA ก็คือโอ้โหต้นกำเนิดของชีวิตเนาะ ต่อไปหัวข้อที่3นะฮะกลูตาไทโอนอาการเจ็บป่วยนะฮะเรามาดูเรื่องงานวิจัยนะเกี่ยวกับ เนื้อสมองเราระบบประสาทเราเต้านมต่อมลูกหมากมีอะไรมากมากเป็นส่วนประกอบรู้ไหมฮะมีไขมันเป็นส่วนประกอบมากนะฮะวิจัยสังเกตว่า โอกาสการเกิดโรคความจำเสื่อมอัลไซเมอร์เนี่ยมะเร็งสมองมะเร็งเต้านมและมะเร็งต่อมลูกหมากมากขึ้นทั่วโลกเนื่องจาก สารพิษในสิ่งแวดล้อมนะส่วนใหญ่เป็นสารพิษที่ละลายอะไรฮะไขมันแล้วอวัยวะที่ผมพูดถึงมีไขมันเป็นองค์ประกอบมากนะฮะ มันก็ไปสะสมในส่วนที่ว่ามันก็เลยเกิดมาก สรุปวิจัยนี้เขาบอกว่าก็สารพิษเราเยอะขึ้นเนาะในโลกเรา ออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปนะฮะนี่เราหายใจอยู่เนี่ย 2% นะฮะที่หายใจเข้าไปจะถูกเปลี่ยนเป็นอนุมูลอิสระนะฮะ อันนี้คือคำศัพท์ใหม่ หากอนุมูลอิสระอยู่ในร่างกายและไม่ถูกทำลายจะมีผลเสียต่อร่างกายมากนะฮะโดยอนุมูลอิสระไปทำยังไงไปทำลายเซลล์ผนังเซลล์นะฮะทำให้ DNA ชำรุดอย่างที่บอก ผลก็คือร่างกายก็จะบกพร่องอ่อนไหวเกิดโรคง่ายและแก่เร็วถ้าไม่มี เนี่ยกลูตาไทโอนกำจัดพวกสารพวกอนุมูลอิสระเหล่านี้นะฮะ หัวข้อที่4นะฮะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดอนุมูลอิสระก็คือสิ่งแวดล้อมไม่ดีกินอาหารไม่ถูกสุขลักษณะนะฮะอากาศเป็นพิษปนเปื้อนยาฆ่าแมลงรังสี UV เครื่องดื่มแอลกอฮอล์อาหารที่มีน้ำตาลสูงนะฮะควันบุหรี่ยาเสพติดและการบริโภคยารักษาโรคชนิดต่างๆมากเกินไปเนี่ยดาบสองคมผมพูดเสมอนะฮะว่ายาคือสารเคมีและดาบสองคมมีคุณอนันต์ในอีกด้านหนึ่งคือมีโทษมหันต์นะฮะ ปัจจัยเหล่านี้นะครับเป็นปัจจัยที่ทำให้ร่างกายเกิด การสะสม สาร สะสมอนุมูลอิสระมากนะฮะ เพื่อต่อสู้กับอนุมูลอิสระที่สะสมมาจากปัจจัยข้างต้นที่ผมบอกนะฮะร่างกายของเราจะ สร้างสารต้านอนุมูลอิสระก็คือกลูตาไทโอนที่ทุกเซลล์ผลิตได้โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะฮะ ในการต่อต้านทำลายอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นหากมีอนุมูลอิสระเกิดขึ้นมากตลอดเวลานะฮะเซลล์ทุกเซลล์ต้องทำงานหนักนะฮะกลูตาไทโอนก็ต้องผลิตมาเยอะมาจับนะฮะเพื่อลดล้างฤทธิ์นะฮะเพื่อจับแล้วก็ไปทำลายให้มันละลายน้ำออกไปนะฮะกลูตาไทโอนนะฮะ คือสารอนุมูลอิสระที่ถูกสร้างและใช้มากที่สุดในร่างกายนะฮะ ร่างกายมันเหมือนเป็นโรงงานเลยเนาะสร้างกลูตาไทโอนออกมา กำจัดสารพิษโอ้เหนื่อยนะฮะ นับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องสายตาของเรานะฮะสายตาของเรานะฮะ ก็อย่างที่บอกเนาะสายตาเราก็เจอสารพิษเยอะเนาะ ช่วยเปลี่ยนแปลงแป้งที่สะสมในร่างกายเป็นพลังงานนะฮะช่วยป้องกันการสะสมไขมันซึ่งอาจนำไปสู่การเป็นโรคหัวใจกลูตาไทโอนทำหน้าที่ปกป้องเซลล์ทุกเซลล์ของร่างกายฟังมาถึงนี่นะฮะโอ้โหมันเหมือนเป็นเซลล์มันเป็นสารพระเจ้าเลยเนาะ แต่จะเกิดอะไรเมื่อขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นหัวข้อที่5นะฮะเกิดอะไรขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นนะฮะ แต่เมื่ออายุมากขึ้นนะฮะปริมาณกลูตาไทโอนในร่างกายจะลดน้อยลงนะฮะ หรือถูกผลิตช้าลงและมีปริมาณน้อยลงนะฮะ คนเราเมื่ออายุเข้าสู่20 ปีนะฮะเหมือนเป็นพีคแล้วนะฮะปริมาณกลูตาไทโอนจะลดลงนะฮะ8-12% ต่อ10 ปีนะฮะ
เอาเรื่องการ
ครับเฮีย
ต้องมียาพวกอะไรแก้ภูมิแพ้แบบไม่ง่วงนอนไหม
แบบง่วงเหรอเฮีย
แบบไม่ง่วง
มีเฮีย พวกแบบเนี้ยแบบไม่ง่วงเลยนะเฮีย
อ๋อ
ใช่
กินดีไหม
กินดีครับ
อ๋อ
ใช่กินแค่มีอาการไม่ต้องกินต่อเนื่อง
แพ้อากาศอะไรเงี้ย
แพ้อากาศฝุ่นทำน้ำมูกอะไรได้หมด
อ๋อแพ้เพราะไอ้ ฝุ่นอะไรเงี้ย
ได้ใช่
พวกขนแมวอะไร
ก็ได้อยู่แต่ต้องพยายามกำจัดขนแมวให้ได้
ไม่นั่น
อ๋อใช่ถ้าเราไปปลูกเราก็ต้องระวังเพราะว่าสารกระตุ้นทำให้เราแพ้มาเรื่อยๆเราก็จะยากที่จะ
แพ้ อืมแล้วซื้อเผื่อ
อันนี้ไปเผื่อได้
กินไง
กินก็เวลามีอาการเม็ดเดียวพอมันออกฤทธิ์ได้12 ชั่วโมง
หลังอาหารใช่ไหม
ใช่ครับไม่กระทบ
อ๋อกินแค่วันละเม็ดเหรอ
ใช่วันละเม็ดก็พอออกฤทธิ์ยาว
เหลือเฟือเลย
ใช่
เป็นเท่าไหร่ฮะ
เป็นทั้งหมด240เนี่ย
โอ้พอดี
ไม่แพ้ยานะเฮียเนาะ
ไม่แพ้หรอก
กินก็กินได้เลยเนาะมี
ซื้อเผื่อ
ตามอาการ
ตอนหายแล้วเป็นภูมิแพ้
มีคนเลี้ยงแมวที่บ้าน
เมียลูกสาวนี่แหละ
เอาลูกสาวได้ไหม
แมวมา
ได้เลี้ยงไหม
เลยอู้เอากลับไปคืนเลยตอนนี้เอาตาย
อ๋อ ต้องโดนฝุ่นบ่อย
ขนาดนี่ต้องขนเครื่องกรองไว้ข้างนอกเลย
ๆได้ <laughs> คนแพ้แพ้จริงนะ
แพ้ครับผม
ครับเฮีย ครับ เอาใกล้จบแล้วนะฮะเดี๋ยวจะพูดให้จบเลย แสดงว่าตอนนี้ผมอะ กลูตาไทโอนในร่างกายของผมเนี่ยไม่ถึง 100% แล้วนะ ก็ผมก็กำลังแก่ขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย แต่หากร่างกายมีการบริโภคยาหรือสารเคมีมากเกินไปเนี่ยปริมาณกลูตาไทโอน ในร่างกายจะลดเร็วกว่าที่กำหนดที่เขาประเมินอีกนะถ้าคุณกินยาเยอะมีโรคประจำตัวหรือกินยาสารเคมีอะไรเยอะๆนะ แต่ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ไม่ได้ให้หาคุณไปหาซื้อกลูตาไทโอนกินนะอย่างที่ผมบอกในหัวข้อแรกเลยย้อนกลับไปดูก็คือกลูตาไทโอนคือโปรตีนชนิดหนึ่งโปรตีนเมื่อไปเจอน้ำย่อยในกระเพาะคืออะไรฮะ ก็ย่อยสลายนะฮะ <laughs> โอเค ไปแล้วครับขอบคุณที่ติดตามชมก็ข้อมูลดีๆจากฟาร์มาซีมหิดลเช่นเดิมนะฮะก็ ขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะฮะ ก็อย่างที่บอก ทำให้ กลูตาไทโอนอยู่กับเรานานๆก็คืออย่าไปเจอกับพวกสารที่ทำให้เกิด อนุมูลอิสระทั้งหลายที่กล่าวไปในหัวข้อที่4นะฮะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ